ถอดหน้ากากเองถอดหน้ากาก เดี๋ยวตะโกนไม่ได้ยิน มาแล้ว FC ตัวยง สวัสดีค่ะ ถ้าตอนนี้มีพี่คนหนึ่งชื่อวราพรนะเขาก็เป็น
FC ตัวยง
หายใจลดต้นคอที่สุภชัยมาเลย
อื้อหือ
เขาก็รอ
ตีตื้น
ตีตื้นตีตื้นหายใจลดต้นคอกันมาเนี่ยคุณจารุวรรณด้วยทักทาย
อ่า
FC ที่เข้ามาสวัสดีกันวันนี้คุณกรมคมกริต สมกฤตเหรอสมกิจคุณลังทยา
อ่าฮะ
อ่ะพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แทนแทนแทน
วันนี้เราจะพูดถึง เรื่อง บ้านไม่มีครัว บ้านไม่มีครัวได้ไหมเนี่ยเหมือนอย่างที่เรานั่งอยู่
ได้
ได้
ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่คือโผล่มาเป็น
ห้องโต๊ะกินข้าวเลย
โต๊ะกินข้าวเลย แต่ว่าบ้านนี้ไม่ทำครัว
ครับ
ครับ
แล้วเคยได้ยินท่านอาจารย์บอกว่ามันต้องทำมาหากินเป็นเคล็ดมีตัวแทนการทำมาหากิน
ไม่มีครัวไม่ดี
มีตรงมีเตา
เออ
แล้วบ้านนี้ขออนุญาตเขาถ่ายได้ไหม นิดนึงมีใครอยู่ข้างหลังไหม
ไม่มี
คือเขา ใช้ต้มน้ำ
ครับ
ใช้อุ่นใช้
ใช้หม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้านนอกอ่ะ
โล่งๆอ่า
ได้ไหมวันนี้ท่านอาจารย์มาตรวจละ ช่วยแถลงไขให้ FC ที่กำลังชมรายการอยู่ หน่อยสิคะ
ฮวงจุ้ยเนี่ย ความสำคัญที่ท่านอาจารย์มักจะพิจารณาคือมี เตียงนอน
นะ
จ้า
โต๊ะอาหาร
ครับ
จ้า
เตา
จ้า
ครับ
ประตูหน้า
จ้า
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
ทีนี้องค์ประกอบพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นปัจจัยองค์รวมที่ประกอบกันให้เกิดบ้าน ถ้าในสี่ตำแหน่งพวกนี้ เรียกว่าหนึ่งเสียหายสองหรือไม่ปรากฏให้เห็น
อืม
มันก็จะมีผลทอนพลังฮวงจุ้ยของบ้านนั้นๆลงไป
อืม
แล้วก็ทอนดวงชะตาของเจ้าบ้านลงไป
อืม
นะฮะ ปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการมีครัวหรือเตาเนี่ยอย่างที่เราคุยกันมาบ่อยๆว่า ครัวเนี่ยคือจุด ทำมาหากิน
ค่ะ
นะ แล้วต้องมีเตา
อืม
เพราะเตาคืออะไรเพราะเตาเนี่ยคือหมายถึง เราทำหากินแล้วมันเกิดความเจริญรุ่งเรือง เราทำหากินแล้วมีเงินในการเขาเรียกว่าเกิดภาวะความอุดมสมบูรณ์
เป็นเหมือนตัวแทนอาชีพการงาน
ในชีวิต ใช่
ใช่
อ่า
ถ้าเรามีครัวมีเตานี่หมายความว่าการทำงานเรานี่มันจะเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆมีการ
จ้า
support ไปเรื่อยๆ
อืม
สังเกตว่าถ้าเกิดทุกท่านที่ติดตามรายการของท่านอาจารย์จะเห็นว่า
อืม
ถึงแม้ไม่มีเตาสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแทนเตาคือกระติกน้ำ
อ่า
ร้อนก็ยังต้องมีถูกไหม
ค่ะ
ฉะนั้นท่านอาจารย์จึงให้ความสำคัญในเรื่องของการมีครัวมีเตาเพราะถ้าเกิดคุณไม่มีครัวไม่มีเตาหมายความว่า คุณหาเงินมามากแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่มีเหลือ
ใช่ไม่เหลือเก็บ
แล้วมันก็จะแบบได้แค่แบบทรงๆคือแบบ ไม่ได้มากกว่าที่คุณทำทุกวันให้เหนื่อยแค่ไหนเหนื่อยแบบ24ชั่วโมงยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ไม่มีโอกาสที่แบบจะขยับตัวเองเนี่ย
หรือ หรืองานมาเยอะแค่ไหน
มันก็ไม่สามารถขยับฐานะตัวเองให้แบบสูงขึ้นมาได้
ครับ
ชีวิตก็ไม่ได้สุขสบายมากขึ้นใช่ไหมเงินความเหนื่อยยากคุณทำมาหากินแบบทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย
อืม
ผลตอบแทนที่ได้มา พอหยิบมาปุ๊บไม่ถึง30วินาทีเหมือนกับคุณปล่อยพลังไปฟลุป
อืม
หลุดมือไปแล้วนึกออกไหมคุณหยิบมาอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพอถึง30วินาทีปุ๊บก็ปล่อยออกไปแล้วอย่างเงี้ยเหมือนกับคุณปล่อยพลังออกไปอ่ะ
เออเออ
อืม
เพราะฉะนั้นมันทำให้คุณไม่สามารถเก็บเงินได้อยู่ไง
เออ อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ อย่าประมาทเพราะ สังคมปัจจุบันเนี่ยมักเข้าใจว่าฉันมีโต๊ะอาหารแล้ว
ค่ะ
ครับ
ฉันซื้ออาหารนอกบ้านมาทาน
ครับ
ค่ะ
ได้แล้ว
จ้า
ฉันไม่ต้องมีเตาไม่ต้องมีครัวก็ได้
ใช่
อันนี้ถือว่าฉันโอเคที่สุดแล้วแต่
สบายสบาย
สบายสบายแต่ในทางฮวงจุ้ยแล้ว ผิด
อืม
ในทางฮวงจุ้ยแล้วถือว่าผิดเลยเพราะถ้าเกิดบ้านไม่มีครัวไม่มีเตา นะแล้วก็สำหรับบางบ้านอย่างพวกคอนโดบางคนถามแล้วคอนโดมีครัวได้เหรอ
เออ
ก็อย่างที่ผมบอกกล่าวแล้วไงว่าถ้าทุกท่านที่ติดตามรายการท่านอาจารย์จะรู้ว่าคอนโดเนี่ยท่านอาจารย์ให้ใช้กระติกน้ำร้อนแทนเตา
อ่า
อืม
และอย่าลืมว่า
ค่ะ
กระติกน้ำร้อนนั้นคุณก็ต้อง กดน้ำเนี่ยมาชงกาแฟ
ใช้ เออ กินทุกวัน
ใช่มาชงอะไรโจ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่อาหารเสริมซีเรียลอะไรต่างๆ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันเย็นแล้วคุณก็กรอกใส่ขวดดื่มแล้วคุณก็ต้มใหม่
อืม
อ่า
แล้วยิ่งพักหลังท่านจะว่าคุณต้อง เปิดไฟกระติกน้ำร้อน24ชั่วโมงเลย
ใช่ใช่
เติมน้ำด้วยนะจ๊ะ
เห็นไหม เติมน้ำด้วยบางคนเปิดว่าจะลืมเติมน้ำ
ไม่จริงๆมันไม่ลดลงไปง่ายๆหรอกแต่หมายถึงพอคุณกด
ใช่ กด
ใช่
น้ำไปดื่ม
แล้วบางทีคุณ
เออ
แล้วอ่ะ
ลืม
เออ
พูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่คุณกดน้ำคุณต้องพยายามหมั่นเติมน้ำ
ดูน้ำหน่อย
อ่า
ดูน้ำด้วย
อืม
นะครับอันนี้คือความสำคัญของการมีครัวมีเตาคือทำให้ชีวิตคุณเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
มีกินมีใช้
มีกินมีใช้มากขึ้น
อ่า
นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้
ครับ
ครับ
แต่รูปอย่างที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้
ครับ
มันตั้งอยู่นอกบ้านไงลุง
อืมครับ
อยู่หลังบ้าน
ครับ
อันนี้พฤติกรรมเขาจริงป่ะ
จริง
จริง
ก็นี่เขาใช้มา นานแล้ว
ซึ่งผิดไหม
ผิด เพราะว่า เราจะเห็นว่าการอยู่นอกบ้านออกจากตัวบ้านไปมันถูก
อืม
เออ
แต่ครัวเนี่ย มันต้องมีพื้นที่ของเขา
เอ้ยขวดนอกขวดนอก
ล้อม ล้อมไง
เออ
บางคนเช่นผักออกไปแล้วนอกบ้านถูก
ก็ นอกบ้านไง
ก็ถูกต้องไงครับ
เออ
อ่า
แต่มันไม่มีล้อมเป็นสัดส่วนของพื้นที่ครัว
ถูกป่ะ
โอ
ไม่ได้วางตำแหน่งให้มันถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยไง
้ ค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับว่าแล้วคุณคิดดูเดี๋ยวเขาปล่อยให้เรียกอะไรวะโดนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ยนะนกบินมาเกาะเนี่ยมีนกมาเกาะแล้ว
แล้ว โดนมีนกมาเกาะด้วย เออ
อืม
<laughs> ใช่ไหม
เออ
มันเป็นความเสียหาย
อืม
และอีกสำคัญก็คือว่าตัวเตาเองเนี่ยมีข้อห้ามทางฮวงจุ้ยว่าห้ามโดนแสงอาทิตย์ส่องลงตรงๆโดนเต็มๆไป
อ้าวนี่โดนเต็มๆเลยค่ะ ออกไปให้แสงอาทิตย์
รับพลัง <laughs> สุริยัน
ฆ่าเชื้อซะ
อ่ะ มันก็ต้อง
<laughs> ปรับปรุงกัน
มันดู มีรายละเอียดเยอะ
ครับ
อืม
แล้วถ้าอย่างนั้นอย่างเงี้ยเนี่ยที่เห็นอยู่อย่างบ้านเนี้ย
ครับ
เขาจะแก้ไขโดยการ
ก็ต้อง
เอากลับเข้ามาในบ้าน
ทำครัว อ๋อไม่คือเนื่องจากพื้นที่ด้านหลังเขามีพื้นที่
อ่ะ อ๋อล้อมครัวขึ้นมา
ล้อมครัวขึ้นมา
อืมอืม
แล้วก็วางตามตำแหน่งที่ท่านอาจารย์กำหนดให้แต่
ใช่ใช่
แล้วแต่เคสนะเพราะบางบ้านท่านอาจารย์บอกว่า
อ่ะ
บางครั้ง
ทำ
ตำแหน่งที่ทำอาจจะไม่มี
ใช่
อืม
ท่านอาจารย์ก็ต้องแบบให้ตั้งเป็นกระติกน้ำร้อนแทน
ครับ
ค่ะ
อย่างบ้านนี้ท่านอาจารย์บอกว่าตำแหน่งไม่โอเคก็กำหนดให้ตั้งกระติกน้ำร้อน
อืม
ภายในบ้านแทนไป
ครับ
อ๋อ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็จะมีตำแหน่งที่ท่านอาจารย์
ครับ กำหนดให้
ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วก็คือต้องเชิญท่านอาจารย์
ใช่
มาตรวจ
ใช่
รายการเราเขาดูไง
ครับ
แล้วบ้านเนี้ยเขาไปเรียน
สัญจรเหรอ
สัญจร
เรียนเรียน
อ๋อเฮ้ยแต่ร่วมกิจกรรมบ่อย
เออ ใช่
ร่วมกิจกรรมบ่อยใช่
เจอบ่อยๆเจอบ่อย
แต่นี่เขาโอเคมันอาจจะเป็นรายละเอียดที่เขาอาจจะเข้าใจผิด
ๆอ่า
อืม
เพราะเขาไปโฟกัสที่ครัว ต้องอยู่นอกบ้าน
ใช่
ใช่
แต่ลืม
ว่ามันต้องมีใช่
ล้อม อ่
ถูก
มีรายละเอียดของครัวอีก
า ค่ะ
ครับ
อ่ะก็แก้ไขกันไปแล้วก็ให้ดูกระติกนิดนึง
ได้
ใช่
เมื่อกี้คือถูกใช่ไหมกระติกอย่างเงี้ยกระติกน้ำร้อนเราบอกเราพูดกันมาหลายหนละ
อ่าครับ
อ่ะ เนี่ยค่ะย้ำอีกทีหนึ่ง
คือกระติกน้ำร้อนที่ต้องใช้เป็นตัวแทนเตาในทางฮวงจุ้ยเนี่ยคือผิวกระติกเนี่ยต้องไม่มันวาว
ค่ะ
อืม
นะฮะไม่มีการสะท้อนวิธีการเช็คก็คือว่าคุณไปถึงใกล้ๆกระติกก็เอามือไปอังดูถ้ามันเห็นรูปมือคุณอยู่ที่ตัวกระติกได้แสดงว่าไม่โอเคแล้ว
อืม
อันที่สองคือ
อืม
กระติกเนี้ยจะต้องเวลาต้มน้ำแล้วจะต้องไม่มีเสียงแบบเดือด อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่มี
ไอ้วิธีเนี้ยทดลองยากทดสอบยากมันอาจจะ
ไปที่ร้านเขาห้ามทดสอบ
อาจ เออ
อาจจะต้องแบบสังเกต
อาจจะต้องอ่านคอมเมนต์หรืออาจจะต้อง
เปลี่ยน
ดูเขารีวิว
ดูเขารีวิวก่อน อะไรแบบนี้
แล้วก็อันที่สามคือ กระติกเนี่ยเวลาต้มน้ำแล้วจะต้องไม่มีไอ
พวยพุ่ง
พวยพุ่งออกมาจากตัวกระติกเหมือนกับต้มกาน้ำปกติทั่วไป
อืมอ่า
อืม
นึกออกไหมฮะอันเนี้ยแล้วก็อันที่สี่คือ
ค่ะ
กระติกเนี่ยเมื่อต้มน้ำแล้วเมื่อเราเข้าไปใกล้ๆจะไม่รู้สึกได้ถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากตัวกระติก
อืม
อืม
ค่ะ
อันเนี้ยก็ใช้ได้แล้วสำคัญก็คือว่ากระติกน้ำร้อนในทางฮวงจุ้ยเนี่ยท่านอาจารย์จะกำหนดตำแหน่งที่ให้ตั้ง
อ่า
นะ
ครับ
อ่า
อันที่สองคือ ต้องหันเขาเรียกว่าปากเตาเนี่ยไปสู่ทิศที่ท่านอาจารย์กำหนดให้เพื่อความเป็นมงคล
อ่
อืม
อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพ
า ค่ะ
การงานการเงินรุ่งเรืองหรือให้พ้นคดีความเนี่ยท่านอาจารย์จะเป็นผู้กำหนดโดยดูจาก
ดวงชะตา
ดวงชะตาและความจำเป็นของเจ้าบ้านที่เรียนท่านอาจารย์ว่าต้องการให้ท่านช่วยเรื่องอะไร
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม อ่ะ แถมให้นิดนึงก่อนที่จะไปหัวข้ออื่น
อืม
พี่สี หรือหลายๆคนเขาบอกว่าเคยได้ยินท่านอาจารย์บอกว่า
ครับ
ในครัว นอกจากจะมีเตาแล้ว
ครับ
ได้ยินว่ามี ตำแหน่ง cooler
ครับ
อ๋อ
ตำแหน่งน้ำกิน
น้ำกิน
ครับ
น้ำกินด้วยก็เลยสอบถามมา
ครับ
ว่ามัน fix ตายตัวที่บ้านเราไหมพอดีมีส่งรูปมาว่ามี cooler อย่างเงี้ย
ฟิก ฟิก ฟิกฟิก
พริก
fix ใช่ไหม
คืออย่างนี้ฮะตำแหน่งที่ท่านอาจารย์
อ่ะ
fix ให้นอกจากตำแหน่งเตา ตัวแทนทำมาหากินแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังมีตำแหน่งหนึ่งที่ท่านอาจารย์มักจะกำหนดให้ในครัวก็คือเขาเรียกตำแหน่งน้ำดื่มมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
อืม
อ่า
ซึ่งจะแยกเป็นว่าของคนตะวันตกก็ตำแหน่งหนึ่งของคนตะวันออกก็ตำแหน่งหนึ่ง
อืม
อืม
ตำแหน่งนี้หมายถึงว่าเป็นตำแหน่งที่ ก๊อกน้ำดื่มเนี่ยไปติดเอาไว้
ค่ะ อืม
นะฮะอย่างบางบ้านเนี่ยก็จะมีเครื่องกรองน้ำ
ครับผม
อะไรเงี้ยหรือตู้น้ำ
เออ ใช้อย่างนี้ได้ไหม
ก็ ได้ครับ
ได้
อ่า
ก็คือ
แต่
ได้
ดูให้มันไม่มันวาวแล้วกัน
เนี่ย ไม่มันวาวแบบเนี้ย cooler แบบสมัยโบราณเรานี่แหละแต่รุ่นใหม่นี่จะมันวาวนะจะเป็นสแตนเลสใช้อย่างนี้
เออ
หรอหรอหรอเดี๋ยวดูดิ
ดีกว่า ใช้อย่างนี้แล้วก็ไปตั้งในตำแหน่งที่ท่านอาจารย์กำหนดไว้ว่า โดยใช้จุดกึ่งกลางของครัว แล้วก็ fix ทิศหันไป
ครับ
แล้วก็อิงผนังแล้วก็ cooler เนี่ยเขาเรียกนะตัวกดน้ำอ่ะหันออกมาแค่นั้นเอง
อืม
อย่างนี้ไม่เอา
เอาแบบนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอา
แบบนี้ไม่เอา
เพราะว่ามันสะท้อนชัดเจน
อ่า
นะฮะอันนี้ก็เป็นเช่นนั้น
มีพี่ศรีสอบถามมาว่าแล้วแบบนี้ใช้ได้ไหมคะ
อันนี้ได้รับคำยืนยันจากท่านอาจารย์แล้ว
ว่า
ได้ครับ
แบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นลักษณะเป็นลักษณะเหมือนเป็นพวกพลาสติกนะ
อ่า
ที่แบบมันไม่สะท้อนแสงอะไรเงี้ยใช้ได้
ถูกใช้ได้ใช้ได้
เออ
เพราะท่านไม่ได้กำหนดว่ารูปลักษณ์ของ cooler จะเป็นแบบไหนเพราะส่วนใหญ่มันเป็นมาตรฐานเนี่ย
ขอให้มัน
ใส่น้ำได้
ไม่มุมแหลมแล้วกันไม่อะไรเงี้ย
ไม่เกิดเป็นปลายแหลมพิฆาตหรืออะไรใดๆเนี่ย
เออ นะครับ
ก็ยังใช้ได้
อันนี้เรียก tower
อ๋อนี่เรียก tower โอเค
เออ เออนี่ cover
แต่ต้องระวังว่า
เออ
tower ต้องระวังว่าบางทีมีสแตนเลส
อ่า
คุณต้องเป็นเลือกที่อยากให้มีสแตนเลสมัน
เออ
เลือกที่มันดีๆกัน
วาวใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ครับ
ก็เลือกมาใช้ได้
ครับ
จ้ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ cooler น้ำเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหลายอย่าง บาง
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีวัฒนาการนึกออกไหมเขาเอาถังน้ำแทงไอ้ถังน้ำมาตั้งใช่ไหม
ครับ
ใช่
แล้วข้างบนมีหัวปั๊มอะ
อืม
ปั๊มกดน้ำดื่มออกมาได้ก็มี
อ่า นี่
อืมอืมเออ
หรือบางคนก็เป็นถังแล้วตัวถังนี่ก็มี หัวก๊อกกดน้ำอีก
อ่า
ค่ะ
ได้
เพราะฉะนั้นลักษณะพวกประเภทพวกนี้ใช้ได้ถ้ามันไม่สะท้อนแสงไม่มันวาวแต่ตำแหน่งเนี่ย
ค่ะ
ท่านอาจารย์เป็นผู้กำหนดให้
ถูกต้อง
เออ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขามีไฮเทค
ไฮเทคอีก
ทันสมัยขึ้นไปอีกไอ้ที่กดน้ำเนี่ย
อ๋อเหรือครับ
เขาจะมีหลายหัว
อ๋อ
มีกดน้ำร้อน
อ๋
อ๋อ
กดน้ำอุ่นกด
อในเครื่องเดียวกัน
น้ำเย็น
อ่า
ใช้ได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่จำเป็นจะต้องไปหาว่ามีหัวเดียวหรือสามหัวเหมือนเตานะไอ้ที่เขากดอ่ะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อ่าโอเค
เพียงแต่ว่าอย่าไปคิดว่าที่คุณตาโตบอกว่าอย่าไปคิดว่า cooler น้ำที่มีน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ตัวแทนเตานะ
อ่ะ
อย่าเข้าใจผิด
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวบางคนก็ใจผิดว่าตรงนี้มีน้ำร้อนไง
ใช่
เออ
แต่คิดเป็นตัวแทนเตาอันนี้ไม่ได้ไม่นับ
อันนี้คือกรองน้ำดื่ม
เพราะ เป็นถือว่าเป็นก๊อกน้ำดื่มอย่างเดียว
เออไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่กระติกน้ำร้อนใช่เพราะว่า
กาน้ำร้อนนะ
อ่า
มันต้องหันปากเตาเพราะมันต้องมีจุดที่ท่านอย่างที่ท่านอาจารย์กำหนดไว้ไงว่า
เออต้องแยกแยะนะ โอเค
ตั้งในตำแหน่งนี้ต้องหันปากเตาไปทางไหน
เดี๋ยวไม่ใช่แบบเออไอมีหลายหัวเออฉันไม่ใช่น้ำร้อนจากกาละ
อ่
ฉันมา
ใช้ไม่ใช่
า
ใช้จากนี้ไม่เอาไม่เอาไม่ได้
นี้แทนอันนี้ไม่ได้ผิดเลยอย่าเข้าใจผิดอย่าไปคุณอย่าไปแบบเอาอะไรมาจับชนอะไร
เออ แพะชนแกะ
จับแพะชนแกะกันจนแบบถือว่านี่เป็นใช่แต่ยังไม่ใช่
เออ
อ่า แยกกันแยกกัน
แยกกันแยกกัน
อ่ะมี FC ตัวยงคุณลิลิลีแซวมาว่าเว็บแรก Tower เบียร์ตามร้านก็มานะฮะเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมเมื่อกี้อีกทีหนึ่งเราชอบ
อันนี้น้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อยคุณแตงเขาจะกินน้ำอ้อย
เออ
น้ำอ้อยน้ำเค้กฮวย
น้ำอ้อยครับ เออ
เออเขาเห็นเขาก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยอย่างนี้มันคือ
<laughs> มันเป็น
cooler ไหม
ใช่ใช่คือบางบ้านก็อาจจะมีสะสมอยู่
มันเป็น ใช่ มีอยู่มาใช้เกิดประโยชน์
อ่า
ใช้เป็นประโยชน์ได้
ได้
เออใส่น้ำดื่มนะคะน้ำ
ใช่ใช่
น้ำดื่มสมุนไพร
ดื่ม
ใช่
ค่ะ
เพื่อสุขภาพ
แต่ขอแบบสีแดงสีอะไรไม่ต้องเอามาไม่ต้องใส่
เออ
เออเพราะว่าสีแดงเป็นไฟ
อ่า จ้า
เอามาใส่น้ำเดี๋ยวมันปะทะกัน
มาท้ากัน
สีขาวๆนะ
เสียหายเสียหาย
ใช่ต้องเลือกด้วยเลือกสีของ
เออ
ภาชนะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้อง
อ่า สีเขียวก็ได้นะ
เขียวได้
ได้ได้
มีหลายเชือก
ยกเว้นแดงอ่ะ
ลงกันแดง
แดง แดงแล้วแดงเหลืองเหลืองได้ไหม
สี ได้
เหลืองกับดินดินกับน้ำได้ไหม
จริงๆนะคุณเลือกได้นะคุณเอาแบบสีฟ้าน้ำเงินกับ
สิงห์อะนะสิงห์
สีฟ้าดีกว่าเออ
สีเขียว มันปลอดภัยใน
สีฟ้า
โอเ
แง่ที่เรามอง
สี
ค
ฟ้าดำเขียวเนี่ยได้
ใช่เพราะมันไม่ปะทะกับน้ำใช่ใช่
อ่า
โอเค มา
<laughs> พูดแล้วก็ กระหายขึ้นมาทันที
มาเคสมาเคสละมาเคสละจบจบแหม
อ่ะ
เปรี้ยวปาก้
วันนี ก็ ไม่ได้พูดตั้งนานแล้วก็อยากทุกคนได้เห็นความสำคัญของเคล็ดอาถรรพ์ชิ้นนี้เรียกไม้รอดคุก ไม้รอดคุกเนี่ยเป็นวิชาโบราณดั้งเดิม
อืม
ซึ่ง จะทำเคล็ดนี้ได้หมายความว่าต้องเป็นไม้ที่ อยู่ในคุก แล้วมันแทงทะลุกำแพงออกมาทางทิศตะวันออก
มันเติบโตมาจากในคุก
ใช่แล้วก็แทงทะลุกำแพงออกมาทางทิศตะวันออกเท่านั้น ถึงจะมาทำ
เขา
เคล็ดนี้ได้และต้องเป็นต้นไม้ที่แบบถ้าตายพรายได้ก็ยิ่งแบบมีพลังอาถรรพ์มากขึ้น
อืม
ครับ
ตายพรายคือ
ยืนต้นตายเอง
อื
อืมมัน
และยิ่งถ้าเกิดบอกว่าเป็นต้นโพด้วยนะ
ม โอ้โห
โอ้โห
เบิ้ลเข้าไปอีก เคล็ดนี้เนี่ยหมายความว่าเมื่อท่านมีชิ้นนี้ติดตัวเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวจะถูกรังแก
อ่า
จากเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ถูกข่มขู่
ต้องรัดด้วยนะแล้ว
ต้องรัก
ที่รัดด้วยนะ
ไม่ถูกรังแกถูกข่มขู่ถูกข่มเหงอะไรนึกออกไหมด้วย
อ่า
ค่ะ
ประการใดๆทั้งปวงเนี่ย เพราะว่าพิสูจน์มาแล้วจากหลายๆท่านที่เราคุ้นเคย
อืม
ครับ
ได้ยินมาคือเอาง่ายยกอย่างเรื่องของการขับรถก็พอ
อ่า
อ่า
นะส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยโดน
อืม
นะ จะปลอดภัย
เออ
สบายใจแต่ สิ่งหนึ่งคือพอท่านไม่ใช่ว่าพอพกเนี่ยคุณจะขับแบบประมาท
อ๋อ
เออไม่ได้
นะ
ถูกต้องค่ะ
ชะล่าใจไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะค่ะ
คุณก็ต้องขับให้ถูกตามกฎจราจร
เออ เออ
อืม
ตามระเบียบวินัยที่เขามีกำหนดไว้เป็นมาตรฐานสังคม
อืม
ครับ
อันนี้ก็สามารถไปติดต่อได้ที่ห้องเคล็ด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่ล็อบบี้บ้านภูเขาครับ
ระบีบภูเขา
คือไม่ว่าคุณจะใช้ อาถรรพ์ หรือใช้ของขลังอะไรก็ตามคุณต้องเป็นคนดีด้วย
ครับ ใช่
ใช่ใช่
ต้องมีคุณธรรม
ใช
ใช่
่
เออไม่ใช่พอพกของแล้วให้
อาจารย์เขาย้ำเสมอ
เออเออเออ
ว่า ของขลังหรือสายมูต่างๆที่อาจารย์ทำให้หรือฮวงจุ้ยต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มัน คนที่ทำต้อง มีคุณธรรมเป็นคนดี
จ้ะ อือฮึ
นะครับไม่ใช่แบบเอาวิชาอาจารย์ไปในทางที่ไม่ดีอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คือครูบาอาจารย์ที่ท่านทำเคล็ดพวกนี้เนี่ย คือท่านเจตนาให้ลูกหลานหรือคนทั่วไป ปลอดภัยจากการถูกคนอื่น
รังแกเหรอ
ถูกคนพาล
อืม
อืม
คนร้ายรังแกข่มเหงหรือทำร้ายอะไรเงี้ยเพราะนั้นครูบาอาจารย์จึงทำวิชานี้ขึ้นมาเพื่อให้เราใช้ป้องกันตัว
ค่ะ อืมอืมอืม
แต่ไม่ใช่ใช้เพื่อไปละลานชาวบ้าน
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่างั้นก็เข้าสู่หมวดของฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ากันเลยค่ะ
เรือลำใหญ่สามารถจมได้เพราะรูรั่วเพียงเล็กน้อย กิจการงานต่างๆก็เช่นกัน
อืม
อาจล้มเหลวเลิกล้มเพราะปัญหาเพียงเล็กน้อยที่ถูกละเลยหรือมองข้าม
อืม โอ้โห
อืม
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ
มันลึกซึ้ง
<laughs>
มันลึกซึ้งจริงๆ
มันก็น่าจะเข้าใจแหละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
คือบางคนมองว่า
ไอ้จุดเนี้ย
จุดนี้มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหามองข้ามมอง
อ่า
มองข้ามไป
ข้าม
อืมอืม
มันเคยบอกว่าเขาเคยมีผมเคยเห็นคลิปวิดีโอหนึ่ง
ค่ะ
เขาต่อโดมิโน
อ่า
เรียงโดมิโนอันเล็กๆเล็กไปถึงใหญ่
อืม
ครับ
อืม
เขาก็ ดันอันเล็กไปปึ้ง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 
ล้มหมด ไปเรื่อย
จนอันใหญ่อันใหญ่ก็ล้มเลยมันเริ่มจากอันเล็กตัวเดียว
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวเลย
ๆอ๋อ
ใช่
มันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบ ว่าคุณอย่าคิดว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณคิดว่า
ค่ะ มันเริ่มต้น
มันไม่น่ามีผลพิษสงอะไรเนี่ย
ค่ะ
บั้นปลาย
มันจะเป็นต้นเหตุของความเสียหายที่ยิ่งใหญ่
ที่อาจจะคาดคิดไม่ถึง
ใช่ใช่
เออ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว คนในองค์กรของคุณสมมติคุณทำงาน
อืม
แล้วคุณก็รู้ว่าเอ้ยมันจะมีอยู่ จุดที่มันไม่ดีอาจจะเป็นคนที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราควรที่จะแก้ไขให้เขาแก้ไขคืออย่าปล่อยเขาไว้
อืม อืม
ให้เนิ่นนานหรือยาวนาน
ใช่
พฤติกรรมอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ของ
บุคคลในองค์กร
เออ
อ่า
เนี่ยถ้าเราเห็นเรารู้
อืม
ต้องอย่านิ่งดูดาย
ครับ
มีให้เลือกทางไหนไล่ออกกับตักเตือน
อาจ จะตักเตือนก่อนก็ได้อาจจะตักเตือนก่อนก็ได้มานั่งพูดคุยกันก่อน
อืม ทำความเข้าใจกัน
เออเออว่าอย่าทำอย่าปล่อยให้ทำ
มาปรับทัศนคติกันก่อน
เออ
อ่าอ่า
ทำความเข้าใจให้เข้าใจ
แล้ว ก็ ลองดูให้โอกาสเขา
ครับ
แล้วก็ค่อยๆว่ากันไป
อ่าฮะ
อืม
อ่า ก็ได้สาระความรู้และความบันเทิงเต็มเปี่ยมนะจากเราสามคนสามประสานพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้
ครับ อืม
ครับ
ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันไหนยัง